สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะเรามีสูตรล่างนะคะ สูตรนี้ ชื่อสูตรว่าสูตรล่างล่าสุดนะคะ เราจะลงให้ในคลิปนี้นะคะ ทั้ง2สูตรมีสูตร1และสูตร2นะคะ แล้วก็ขอบอกก่อนนะคะว่า คลิปวิดีโอ ของร้อยสูตรนะคะ วันนี้ลงไปทั้งหมดหลายคลิปอยู่นะคะ เพราะผู้คำนวณจะพยายามไล่สูตรที่ผู้คำนวณคิดค้นไว้แล้วนะคะ และยังไม่ได้ลงให้ก็จะลงให้ครบนะคะ แล้วก็ เมื่อ คลิปวิดีโอลงไปนะคะ อาจจะ ไม่ได้ขึ้นนะคะ แจ้งเตือนท่าน ท่านก็กดลงไปที่คลิปวิดีโอของช่องร้อยสูตร ท่านก็จะเห็นสูตรทั้งหมดนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ7บวก2เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ17แล้วก็17นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่1นะคะ7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ11เขามา9 0เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ9มาหลัก10นะคะ3บวก6เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18แล้วก็18นะคะ8บวก2เท่ากับ10 10บวก2เท่ากับ2เขามา8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8ล่าง มาหลัก10นะคะ7บวก2เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ14แล้วก็ใส่4นะคะ4บวกอีก2เท่ากับ6 6บวกอีก2เท่ากับ8ที่เราได้ไว้นะคะก็คือ4 6 8เข้ามา3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ8ล่างมาหลักหน่วยนะคะ7บวก6เท่ากับ13 13บวก2เท่ากับ15แล้วก็ใส่5นะคะ5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราได้5 7และ9เข้ามา5 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5มาหลักหน่วยล่างนะคะ9มาหลัก10ล่างนะคะ ต่อนะคะ3บวก4เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ15แล้วก็ใส่5นะคะ 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราได้เลขล่างนะคะคือ5 7และ9เขามา5 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5มาหลัก10ล่างนะคะ7มาหลักหน่วยล่างนะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 64เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกัน6บวก6เท่ากับ12 12บวก8เท่ากับ12บวก8เท่ากับ20นะคะทานโทษที เราก็ใส่0นะคะ0บวกอีก2เป็น2 2บวกอีก2เป็น4เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขล่างนะคะสูตรที่1ล่าสุดนะคะก็คือ0 2และ4และนี่คือสูตรนะคะเราจะใช้10บนบวกด้วยรอยหน้าครั้งที่1และบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่1เท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวก2เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก2เท่ากับ x ตัวที่3นี่คือที่มาของสูตรนะคะนี่คือสูตร1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2กัน และนี่คือสูตรที่2นะคะสูตรที่2ผู้คำนวณนะคะได้ คำนวณ และบวกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าผู้คำนวณก็กลัวว่ามันจะเยินเยอะนะคะทำ2สูตรมันจะยาวไกลนะคะผู้ ท่านสมาชิกก็จะบอกโอ้เยอะแยะไปหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก23นะคะที่เราทำไว้นะคะและผลลัพธ์ออกมาก็คือ3 4และ6เพราะฉะนั้น3นี่เป็นสูตรที่2ของล่างล่าสุดนะคะ3มาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ ต่อมาเราได้8 9และ1เขามา7 9เพราะฉะนั้น9ล่าง มาหลักหน่วยนะคะ ต่อมาเราได้9 0และ2เขามา9 0เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะ0 9นะคะมาหลัก10 0มาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ งวดนี้เราได้ไว้นะคะผลลัพธ์ก็คือ7 8และ0เขามา8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8ล่างมานะคะ ต่อนะคะ งวดนี้นะคะเราได้ไว้คือ5 6และ8เขามา3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ8ล่างมาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ งวดนี้เราได้ไว้นะคะก็คือ4 5และ7เขามา9 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5มาหลักหน่วยล่างนะคะ ต่อมานะคะ เราได้ไว้ก็คือ5 6และ8เขามา5 7เพราะฉะนั้น งวดนี้นะคะ5มาหลัก10ล่างนะคะ และงวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 64เรามาดูกัน ที่เราได้ไว้นะคะก็คือ3 4และ6เรารอผลนะคะ ค่ะ และ เรามาดูนะคะตั้งแต่ออก90นะคะ เห็นชัดไหมคะ90อ่ะ ผู้คำนวณก็ไม่จะลองอย่างไร เห็นชัดไหมคะเนี่ย เห็นนะคะ เรามาดูกันที่เขาออก90นะคะเขาเดินดีอยู่นะคะเดินดีทั้งสองสูตร กันแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นผู้คำนวณนะคะ จะเอาสองสูตรนี้ ถ้าเขายังไม่หลุดนะคะและเขายังเดินดีแบบนี้ตลอดนะคะผู้คำนวณก็ ชอบนะคะบอกว่าเป็นความชอบของผู้คำนวณเองนะคะ ก็จะเป็น0 0และ0 2 2และ2และ4 4และ4ก็จะเป็น03 04 06 23 24 และ 26 43 44 และ 46 นี่คือถ้าสองสูตรนี้เขายังเดินดีอยู่นะคะ นี่คือ สิ่งที่ผู้คำนวณชอบนะคะ และนำมาแบ่งปันกันสำหรับสูตรที่2นะคะ สูตร มีดังนี้ เราจะใช้หน่วยบนนะคะ บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่1บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่1และบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ บวก1เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก2เท่ากับ x ตัวที่3นะคะ นี่คือที่มาของสูตรนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้นะคะ การคำนวณนี้ เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะ เราได้มาจาก สถิติที่เขาออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทำเป็นสูตรนะคะ ความน่าจะเป็นความเชื่อมโยงนะคะ แล้วเราก็นำมาแบ่งปันกัน ส่วนเขาจะมาหรือไม่ไม่มีใครทราบนะคะ เขาจะเดินต่อไหมไม่มีใครทราบนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสูตรทุกคลิปทุกวิดีโอที่ผู้คำนวณให้ไปให้ไว้ดูเป็นเพียงแนวทางนะคะ ดูเพื่อความสบายใจดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูถูกใจก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ถูกใจก็ผ่านเลยไป โอเค เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ สำหรับผู้ที่เคยขอมานะคะว่าสูตรดับทำยังไงปกติร้อยสูตรเนี่ยไม่ค่อยให้สูตรดับนะคะ แต่พอให้ทีใดนะคะ มาทุกทีนะคะ แล้วพอดีผู้คำนวณนะคะก็ ไป นั่งพิจารณาดูนะคะ แล้วก็เห็นว่าอันนี้เขาก็เดินดีนะ เดี๋ยวจะนำมาฝากในคลิปวิดีโอต่อไป โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ